สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ pruek kulprasit ครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านสวนโหนด หมู่ที่ 6 ตำบลตะแพน อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้ก็มาปั่นจักรยานตามปกตินะครับ มีฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อยนะบนเส้นทาง นะครับยังเปียกอยู่ นะครับ ผมปั่นจักรยานมาได้ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ ก็มาถึงจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งเห็นว่าเป็นจุดที่มี ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ มีต้นตาลนะฮะ มีต้นตาลเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับ ซอยตรงนี้เขาเรียกว่าซอย ประดู่ทอง นะครับ ซอยประดู่ทอง ด้านหลังนั้นก็จะเป็นเนินเขาเล็กๆนะครับ เป็นหมู่บ้าน นะครับ ตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเป็นทางเข้านะครับ เชื่อมต่อกับเส้นทางสายหลัก ของอำเภอศรีบรรพต นะครับ อยากให้ดูบรรยากาศนะครับ มี ทุ่งนาด้วยนะครับ ที่เห็นขาวๆอยู่หน้าไกลๆนะครับ เป็นนกกระยางครับ นกกระยางคงจะอด ไม่มีอะไรกินนะครับ นั่งเหงาอยู่นั่นเลยนะครับ คล้ายๆกับผมนี่แหละครับ ก็ อยากจะนำเสนอบรรยากาศดีๆนะครับ ที่มี ลักษณะอย่างนี้นะครับ บ้านเราค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะ ครับ มีต้นตาลแล้วก็มีทุ่งนา นะครับ มีนกกระยาง แล้วก็มีชายแก่ๆปั่นจักรยานมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ คิดว่า มันคงจะหาดูได้ยากแล้วล่ะครับ นะครับ ปีนี้ ล่วงมา 3 วันนะครับ วันนี้วันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ผ่านปีใหม่มาได้ 3 วัน ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ ให้ ดูแลสุขภาพกันนะครับ หมั่นออกกำลังกาย นะครับ ควบคุมอาหารนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ และที่สำคัญก็คือมี อารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใสนะครับ อย่าไปเครียดกับมัน Let it be ครับ อะไรจะเกิดมันก็ขอให้มันเกิด นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตปกปิดใบหน้าหล่อเหลาของผมไว้นิดนึง นะครับ ด้วยจรรยาบรรณของ คนแก่ครับ อาจจะมีคนเป็นห่วง นะครับ ยังหล่อเหมือนเดิมครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ